สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อย่างเข้าสู่ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีเมษนั้น พลังการต่อสู้ของดาวอังคารที่ร้อนแรงอยู่จะสามารถทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษนั้นทั้งสดใสและแจ่มจรัสขึ้นมาได้แต่ในขณะเดียวกันด้วยอำนาจที่พลิกผันจากความเปลี่ยนแปลงของดาวมฤตยูและราหูที่เข้ามาครอบงำดวงชะตาก็ยังมีอยู่นั่นส่งสัญญาณให้รู้ได้ว่าชาวราศีเมษจะประมาทไม่ได้เลยเพราะการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ชีวิตมีอุปสรรคได้เริ่มจากเดือนมกราคมของชาวราศีเมษจำเป็นจะต้องแสดงความใจกว้างให้มากที่สุดหากท่านยอมเสียเปรียบบ้างการติดต่อสื่อสารกับความสัมพันธ์รวมไปถึงการเงินกับความรักของท่านก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจสามารถทำให้เขาหรือเธอเชื่อใจท่านได้หากท่านทุ่มเทให้เขาอย่างถึงไหนถึงกันส่วนในเรื่องการงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยแล้วช่วงต้นปีนี้เห็นสมควรว่าน่าจะต้องรวบรัดปิดการขายให้ได้เร็วที่สุดเพราะหากท่านขืนชักช้าอาจเสียโอกาสทองได้ มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ความสว่างไสวส่งผลให้โชคของท่านดีขึ้นจะมีทั้งเงินทองไหลมาเทมาทั้งจากการงานจากภารกิจที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ ท่านที่ลงทุนด้วยวิธีอื่นๆจะมีกำไรเข้ามาให้ท่านได้ชื่นใจความทุ่มเทความพยายามที่มีมากขึ้นก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้รับลาภผลมากกว่าที่ท่านคาดคิดเอาไว้ ชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินก็โดดเด่นมากในด้านนี้ ทั้งสิ่งปลูกสร้างทั้งเรื่องความรักโรแมนติกก็ยังร้อนแรงและแสนหวานจะพาให้ท่านได้ชื่นใจในเดือนนี้คนโสดจะมีข่าวดีได้พบรักได้รู้จักกับเนื้อคู่ ส่วนคนไม่โสดควรตรวจไลน์ให้บ่อยขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงรักซ้อนซ่อนรัก มาถึงเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่15การเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ดีมีโชคลาภแต่หลังจากนั้นชาวราศีเมษควรระวังหากใจอ่อนหลงเชื่อคนง่ายสิ่งนี้อาจละลายหายไปหมด ถ้าจะพูดถึงเรื่องการงานของท่านอาจต้องทุ่มเทเวลาให้มากขึ้นมีมานะอดทนใช้ความพยายามให้มากกว่าเดิมในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ก็จะมีโอกาสมากขึ้น ส่วนเรื่องความรักท่านต้องเห็นใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันให้มากที่สุดจะทำให้สัมพันธ์รักหวานชื่นโรแมนติกดังเดิม ท่านที่ยังเป็นโสดจะมีข่าวดีท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับเนื้อคู่ที่สูงวัยกว่าหรืออาวุโสกว่าหรืออาจเป็นเนื้อคู่ ที่เคยผ่านการสมรสมาก่อน มาถึงเดือนเมษายนความร้อนแรงของเดือนเมษาทำให้ชาวราศีเมษต้องมีความระมัดระวัง ไม่ควรเชื่อมั่นหรือหลงตัวเองมากจนเกินไป การไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้อาวุโสกว่าจะทำให้โอกาสมีรายได้เข้ามานั้นลดน้อยถอยลงไป เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกอยู่ด้วยการโดนเอารัดเอาเปรียบอาจเกิดขึ้นส่วนเรื่องงานของท่านอาจมีอุปสรรคเพราะงานเหล่านั้นอาจมีปัญหาตามมาให้ต้องแก้ไข ส่วนเรื่องความรักไปจนถึงเงินทองของบาดใจสองสิ่งนี้อาจทำให้ท่านวิตกกังวลขึ้นได้ ท่านที่ยังเป็นโสดการเข้าสังคมพบปะมิตรสหายใหม่ จะทำให้ได้พบกับคนถูกใจ แต่ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน ทางที่ดีท่านควรตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเขาหรือเธอไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว มาถึงเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ความรักของชาวราศีเมษมีความราบรื่น เพราะคู่ของท่านพร้อมเป็นผู้สนับสนุนที่ดีในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องเงินเงินทองทองจะโดดเด่นที่สุดคนโสดจะมีเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ไม่คาดฝันมาก่อนเพราะท่านจะได้พบรักได้เจอเนื้อคู่ แต่หากเซอร์ไพรส์นี้เป็นชาวต่างชาติขึ้นมาท่านจงอย่าตกหลุมพรางอาจถูกหลอกได้เพราะเขาคนนั้นมีเจ้าของแล้ว ส่วนเรื่องการงานการเงินระยะนี้ไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนหรือเก็งกำไรใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมทุนกับมิตรสหายท่านมีโอกาสเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเงิน ช่วงนี้เห็นสมควรว่าอยู่นิ่งๆรอจังหวะน่าจะดีกว่า เข้าสู่กลางปีเดือนมิถุนายนการเงินของชาวราศีเมษยังทรงตัว ได้มาก็จ่ายไป ลาภลอยหรือโชคขนาดเล็กท่านจะได้จากเพศตรงกันข้ามเป็นคนให้โชคช่วงนี้ท่านต้องพอใจกับรายได้ที่มีเข้ามา เพราะความโลภอาจทำให้ฝันสลายได้คนที่ยังเป็นโสดและคนที่ทำตัวเป็นโสดก็ไม่ควรหวานเสน่ห์มากจนเกินไปโดยเฉพาะท่านที่แอบแอบซ่อนซ่อนจะทำให้เงินทองละลายหายไปหมด ส่วนท่านที่ขยันทำงานอยู่ช่วงนี้เข้าสู่เกณฑ์ดีที่จะได้งานพิเศษจะทำให้ท่านรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น มาถึงเดือนกรกฎาคมระยะนี้ชาวราศีเมษจะต้องสงบปากสงบคำและเพิ่มวาจาที่น่าฟังลงไปถึงจะมีเงินทองเข้ามาหากท่านทำได้เช่นนี้จะมีเงินทองมากองอยู่ตรงหน้าท่านจะมีโชคลาภจากความเสน่หาที่มาจากคนรู้ใจ ทั้งคู่ครองหรือคนรักและแม้กระทั่งเพศตรงกันข้ามก็จะนำโชคลาภมาให้ ช่วงนี้ท่านจะมีกำไรจากการค้าขาย คนทำงานต้องรีบทำงานให้เสร็จเพื่อส่งงานให้ทันเวลา หากมีอุปสรรคควรใช้ความพยายามในการติดต่อเพื่อสร้างสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ท่านอาจถูกล่อลวง ความโลภที่เกิดจากเรื่องเงินเงินทองทอง สิ่งนี้อาจนำพาไปสู่ความยุ่งยากได้ ความเดือดร้อนนี้อาจลามไปเป็นคดีความได้ด้วย มาถึงเดือนสิงหาคมช่วงนี้ทำมาค้าคล่อง การค้าขายออนไลน์ซื้อง่ายขายคล่อง จัดการบ้านเรือนซื้อขายที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างก็ล้วนแล้วมีแนวโน้มว่าดีทั้งหมด รวมไปถึงตัวแทนกับนายหน้าก็อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ส่วนแบ่งหาเงินเข้ามาได้ ช่วงนี้ให้ท่านระวังแต่การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนเสี่ยงโชค อาจทำให้หมดตัวได้ คนทำงานควรเอาใจใส่กับงานที่ทำประจำอยู่ มากกว่างานอื่นๆ ที่ไม่ใช่งานประจำจะไม่ถูกเจ้านายตำหนิ ส่วนเรื่องความรัก คนโสดจะมีคนในครอบครัวของท่านแนะนำให้ บางคนอาจถูกใจกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง ก็อาจทำให้พบรักจับเป็นเนื้อคู่กันได้ มาถึงเดือนกันยายนช่วงนี้ต้องระวังคนปากหวานก้นเปรี้ยว คนพูดอย่างทำอย่างต้องระวังให้ดี รวมไปถึงลูกจ้าง พนักงาน ลูกน้อง คนรัก หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา ที่อาจรับปากรับคำแต่ไม่ทำตามสัญญาเอาดื้อๆ ช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องเงินท่านไม่ควรไว้วางใจให้ใครกู้ยืม ทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกันในภายหลัง ส่วนคนที่ไปสัมภาษณ์งานก่อนเซ็นสัญญาก็ควรดูข้อเสนอของเขาให้ดีเสียก่อน เพราะข้อเสนอนั้นอาจไม่ดีจริงดังคำที่เขาโฆษณาชวนเชื่อ มาถึงเดือนตุลาคมช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ถูกล่อลวง หรือถูกหลอกลวงด้วยคำหวานจากคำยกยอปอปั้น ที่มีให้ท่านเกินความเป็นจริง สิ่งนี้มักทำให้เราหลงทางหลงเพลินไปกับลูกยอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพศตรงกันข้ามท่านควรใส่ใจรอบคอบให้มากยิ่งขึ้น เพราะข้อเสนอที่เข้ามาแบบเต็มๆสุดท้ายอาจได้แค่ครึ่งเดียว ส่วนเรื่องการงานค้าขาย การให้บริการ การเป็นตัวแทนหรือนายหน้าจะอยู่ในเกณฑ์ดี ท่านจะมีเงินเข้ามาให้คนทำงานได้หายเหนื่อย ส่วนการเสี่ยงโชคเก็งกำไรในระยะนี้ท่านควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุด เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนใกล้สิ้นปีแล้วคำพูดดีๆจะเป็นสีแก่ตัว หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ควรเปิดโอกาสให้คู่สนทนาพูดมากกว่าให้มากที่สุด ไม่ใช้ประโยคที่ขัดคอกัน ไม่อวดตัวเองว่าฉลาด ยอมถ่อมตัวไว้ก่อน จะทำให้ได้ผลประโยชน์กลับคืนมา ส่วนการติดต่อและความสัมพันธ์กับเพศตรงกันข้าม จะเป็นไปได้ด้วยดี คนที่มีคู่แล้วไม่ควรริมีรักซ้อนจะถูกจับได้ ท่านมีเกณฑ์เกิดการทะเลาะวิวาทกับคู่ครอง และจะพานไปเป็นเรื่องราวใหญ่โตโดยใช่เหตุ ใกล้สิ้นปีทำตัวเป็นคนดีจะน่ารักกว่า มาถึงเดือนธันวาคมช่วงสิ้นปีท่านต้องเข้มแข็งไม่หวั่นไหว และต้องมีสติมั่นคง แข็งแกร่งทั้งความคิดและการกระทำ หากท่านทำตัวได้แบบนี้จะทำให้ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะได้เงินเข้ามาใช้จ่าย การงานจะสำเร็จได้ดั่งใจหวัง และศัตรูคู่แข่งก็จะแพ้พ่ายไปเอง แต่สิ่งเดียวที่ท่านต้องระวังก็คือ อย่าให้เรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นกับคนรักหรือคู่ครอง เรื่องเล็กน้อยอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท และอาจลามปามไปจนถึงขั้นแตกหักกันไปเลยก็ได้ ส่วนเรื่องสุขภาพ ช่วงสิ้นปีอาจมีเข้ามารบกวนอยู่บ้าง หากท่านละเลยไม่เอาใจใส่ คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ก็คือ ชาวราศีเมษควรดื่มน้ำมากๆ และดื่มเหล้าน้อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงโรคกระเพาะอักเสบนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงและความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม